โย่ ว่าไง วัยรุ่น รวมฝูง X-SERIES วันนี้จัดให้แฝด 3 ครับพี่น้อง ออกรถ0 บาท ผ่อนเริ่มต้น 6,900 บาท นะ X-SERIES นะ Highlander ยกสูงปี 2015 ครับ ผ่อนเริ่มต้น 6,900 ออกรถ0 บาทครับพี่น้อง นะโคตรหล่อเลย สีดำครับพี่น้อง นะมีสีดำ2คันแล้วก็สีขาว1คัน พี่น้อง FC เลือกได้เลยมื้อนี้ไอ้เสมรถซิ่งมาจัดโปรให้ครับพี่น้องนะพ่อกับไอ้เสมรถซิ่งทั้งทีมันจะต้องได้รถดีรถงามรถจวดให้พี่น้อง FC ไปทำมาหากินกันครับนะปี 15 ฟรีดาวน์ฟรีจองออกรถ0 บาท งวดผ่อนปีแรก 6,900 ครับผมนะเอาคันใดแคปหน้าจอแคปทะเบียนรถมานะโอ้โหโคตรสวยเลยนะยกสูงด้วยนะปกติรีวิวแต่บักรถเตี้ยเบิ้ลตัดหลายเมื่อนี้จัดรถบ้านเดิมๆยกสูงแถม X-SERIES ตัวท็อปด้วยนะสีขาวนี่ก็งามปี 2015 ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ Daylight LED ครับนะภายในเบาะหนังโคตรงามเลยหามือกล้องมาเดิมนะจุงหน้าจอรถบ้านเดิมๆครับอาจจะเลอะหน่อยนึงด้วยไอเสียมยังไม่ได้ล้างครับนะยังไม่ได้ล้างครับหากเขาโอ้โหสวยจัดวันนี้จัดให้แฝด3เลยให้3คนแรกที่จองเข้ามานะถ้าจอง10คนกูไม่เอากูเอาแค่3คนโอเคไหมฟรีดาวฟรีจองงวด 6,900 โอ้โหเครื่องเดิมๆยังไม่ได้ล้างเดี๋ยวล้างทีเดียวพร้อมกัน3คันเลยนะเดี๋ยวล้างทีเดียวพร้อมกัน3คันแล้วก็ก่อนออกเดี๋ยวออกพร้อมกัน3คันเลยโอเคไหมวัยรุ่นนะออกรถ0 บาทครับจัดได้ทุกอาชีพเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดให้นายสวนแม่บ้านรปภ.กรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับ10 ล้อนะเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะอาชีพตัดไม้อาชีพเผาถ่านไอ้เสมผู้นี้รับจบที่0 บาทครับโอ้คันนี้ล้างแล้วเครื่องไม้กิบเลยวะเครื่องเดิมๆทุกคันเด้อพี่น้องวัยรุ่นพี่น้อง FC บ่ต้องห่วงเครื่องเดิมทุกคันนะโอ้โหนะมื้อนี้ไอ้เสียอาจจะลิ้นรั่วอีกหน่อยนึงพอดียังบ่หายสั่ง <laughs> โอเคพี่น้องวัยรุ่นแฝด3 X Series ปี 15 ออกรถ0 บาท ปีแรกผ่อนงวด 6,900 หลังจากนั้นผ่อน 10,000 ครับพี่น้อง อยากได้คันไหนแคปหน้าจอ add ไลน์ก็ที่หน้า TikTok หรือว่า Facebook หรือ YouTube Channel กดลิงก์ไลน์หาไอเสมรถซิ่งผู้นี้ออกรถ0 บาทนะฟรีดาวฟรีจองบัตรใบเดียวรับส่วนลด 20,000 บาทวัยรุ่นอยากได้รุ่นไหนยี่ห้อไหนคอมเมนต์ด้านล่างคลิปหน้าเดี๋ยวไอเสมจัดมารีวิวให้ครับพี่น้องพิมพ์ด้านล่างพิมพ์คำว่าแก๋วเดี๋ยวสุ่มแจกเสื้อให้ครับพี่น้องแก๋วไหมแก๋วไหมแก๋ว